อานุภาพแห่งองค์พ่อขุนรามคำแหง เกรียงไกรขจรขจายทั่วราชอาณาจักรสุโขทัย ภาพแห่งความเมตตาอ่อนโยนและเยือกเย็น ขณะทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ เฉกเช่นพ่อปกครองลูก ภาพแห่งความมีอัจฉริยภาพในการสร้างบ้านแปลงเมือง สร้างความสงบร่มเย็น ฉายสะท้อนให้เห็นอย่างเด่นชัด แต่ที่ยังคงตราตรึงฝังแน่นในใจของคนไทยทั้งชาติ ซึ่งมิอาจลืมเลือนได้ ก็คือความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวด้วยหัวใจแห่งชายชาตินักรบ วีรกรรมที่ปรากฏคือการรบครั้งสำคัญณเมืองตาก ขุนสามชนเจ้าเมืองชอน ยกทัพเข้าตีเมืองตากเพื่อหวังรุกรานขยายอาณาเขตตั้งตนเป็นใหญ่ ครั้งนั้นเจ้ารามนักรบผู้กล้า อายุได้ 19 ชันษาได้ร่วมทัพกับพระบิดาพ่อขุนศรีอินทราทิตเข้าสู่ยุทธภูมิที่เมืองตาก กองทัพของพ่อขุนศรีอินทราทิต ยกออกไปขับไล่โดยทันที ในการต่อสู้ พ่อขุนศรีอินทราทิตขับช้างเข้าทางซ้าย ขุนสามชน บ่ายมาทางขวา ขุนสามชนรุกเข้า กองทัพแห่งศรีอินทราทิต แตกพ่ายเพลี่ยงพล้ำ โอรสแห่งศรีอินทราทิต นามเจ้าราม ผู้มีใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว อายุเพียง 19 ปี ใส่ช้างชื่อเบกพลเข้าขวางไว้ และกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนอย่างห้าวหาญ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ในที่สุดขุนสามชนก็มิอาจต้านทานได้ แตกทัพและบาดเจ็บพายกระเจิงหนีไปยังบอบช้ำ พวกเราทั้งหลายยังจำได้ดี ถึงบรรยากาศแห่งชัยชนะในครั้งนั้น พระยุพราชได้เฉลิมพระนาม รามคำแหงมหาราช
ยากรประนม และศิรากราน อติวาทวิสัชสี นักขัตตฤกษ์ จะสดุดี วรวังพระองค์รามคำแหงสำแดง อภินิหาร ชยชาติริปูคำ ทรงครองสุโข ทัยสยาม รุจิเลิศประเสริฐสม
กว่า 700 ปีที่ความเป็นไทยอย่างรากแก้วลึกลงในพื้นแผ่นดินนี้ ผลิดอกออกผลเป็นเอกลักษณ์ไทย ทั้งรูปธรรมและนามธรรม อาณาจักรสุโขทัยแห่งนี้คือต้นกำเนิดแห่งความเป็นชาติไทย ที่พวกเราทั้งหลายล้วนตระหนักและสำนึก ขอน้อมนำดวงจิตของพี่น้องไทยทุกดวงณที่นี้ ถวายสักการะแด่องค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาราชพระองค์แรกแห่งสยามประเทศ เพื่อรำลึกถึงพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณต่อคนไทยทุกหมู่เหล่าอย่างเหลือขนานับ โดยพร้อมเพรียงกัน เทิน
ครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจผู้แสดงขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ งดงามจริงๆเลยนะครับในส่วนของการแสดงอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ
ค่ะ
รำแบบนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้ราชการจังหวัดสุโขทัยท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหัวหน้าส่วนราชการนะครับร่วมบันทึกภาพกับผู้แสดงของเราตรงนี้ครับเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการร่วมในส่วนของการบันทึกภาพและเราจะมีไฮไลท์ด้วยใช่ไหมครับคุณนุชราพร
ถูกต้องนะคะทุกท่านนะคะ เตรียมนะคะ เตรียมอุปกรณ์บันทึกภาพเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าฉากที่งดงามตรงนี้นะคะ ทุกท่านจะได้ร่วมบันทึกภาพไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์พื้นที่สักครู่หนึ่งนะคะ ด้านหน้าเวทีของเราค่ะนะคะ
ครับซึ่ง
ต้องบอกว่า ปีนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับการแสดงอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ
ครับผมไม่ต้องกลัวนะครับน้องช้างก็จะมาทำในส่วนของการ ซุ้มนะครับให้กับหัวหน้าส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะวันนี้มีท่านผู้ราชการจังหวัดสุโขทัยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยรวมถึงท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุโขทัย
พร้อมแล้วนะคะ ค่ะ เราจะให้สัญญาณไปพร้อมๆกันนะคะ นับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ
เตรียมกล้องเสร็จหรือยังครับเราจะมีไฮไลท์ให้ชม 5
4
4
3
3
2
2 1
โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะช้างด้านหลังนี่ สวยงามมากเลยค่ะ และรวมไปถึงนะคะพลุนะคะที่จุดอยู่ตอนนี้สว่างไสวและงดงามเป็นอย่างยิ่งค่ะ
Wonderful, lovely elephants from Ayutthaya.
ขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของการแสดงในวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบพระคุณนะคะ น้องๆนักแสดงทุกๆท่านนะคะ จากโรงเรียนกวางตงโรงเรียนอนุบาลสุโขทัยโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนะคะ และก็รวมไปถึงสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ และขอบคุณนะคะ แลพระเนตรอยุธยาด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, we hope this presentation, The Power of King Ramkhamhaeng the Great, has helped you envision the greatness of King Ramkhamhaeng and understand why the Thai people venerate him. We hope you had a wonderful time. We would like to thank all performers from Bandit Patanasit Institute of Fine Arts, Anuban Sukhothai, Wang Tong, and Sarasat Vithet Sukhothai School, including the light and sound staff, and also the elephants and their trainers from Ayutthaya.
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ มาช่วยดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยนะคะ ให้กับนักแสดงของเราค่ะ ที่เป็นนักแสดงนะคะสี่ขาด้านหน้าตรงนี้นะคะปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
ครับและผู้สวยๆที่เราได้ชมนี้นะครับเป็นผู้สุโขทัยของอาจารย์สัญลักษณ์หรืออาจารย์แอ๊กนั่นเองนะครับก็ได้เห็นถึงความงดงามนะครับเป็นพลุของสุโขทัยของเรานั่นเองนะครับกิจกรรมแบบนี้ทุกค่ำคืนนะครับ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปเราจะได้ชมการแสดงอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆนะครับพรุ่งนี้นะครับเรามาชมตรงนี้ได้อีกนั่นเองนะครับและอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะครับลิเกชัยยามิตรชัยรออยู่แล้วใช่ไหมครับคุณนุสรพร
ถูกต้องนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ เที่ยวชมบริเวณงานของเราได้นะคะ นอกจากกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะคะ ที่จะปิดท้ายด้วยการแสดงลิเกนะคะ จากคณะ ชัยยามิชัยแล้วนะคะ ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เชิญชวนด้วยค่ะ เราจะมีการประกวดนะคะ ลูกหลานพ่อขุนนะคะ ที่บริเวณเวทีประกวดด้านข้างวัดชนะสงครามค่ะ เริ่มการประกวดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ทั้ง